มาแล้วยางไล่ไล่มาแล้ว โอ้ยรถแล่นรถแล่นรถแล่น มาแล้วเข้ามาทางนี้น้องเข้ามานี่เข้ามานี่ มาแล้วโอ้ ยางไล่ไล่ โอ้นะโมตัสสะยางก่อนหมูเลยว่าหมวกแก๊บแดงนี่ <laughs> เอาหมวกแก๊บแดงนี่
นี่ยังก็ช้างทัวร์ ช้างทัวร์เล็กที่สุดนะคะนี่
คือสิบ่เป็นตาฮ้อนแดดเนาะ
กลุ่มช้างทัวร์ไม่มีแยงนะคะนี่มาแล้วนำขบวนเลย เราดึงหมวกขึ้นไปอีกเลย
เอาอ้อยมาสร้างที่แม่เจ้า
เอ้ยอ้อยสองลำกว่าแห้งแพง
เนาะ
มาสองลำ
มาหอดกินซื่อๆก่อนเนี่ยเถอะจ้ะ
เอา เห็นคนคนนี้จะได้คนนี้คนลูก
เอ้ยมักแม่เพิ่น
กูได้กับมวนคือเก่า
กูได้กับมุนอกโลกคือเก่านี่เห็นบ่นี่
สร้างมันกินอ้อยพะยี่สุก
มาแน่โยนมาแน่ว่าลำใหญ่ๆนั่นน่ะแม่ว่าลำ
ลำสำเค็ง
สมอยเมื่อวานบ่ งามสมอยเมื่อวาน
เบิ่งมันบ่กินบ่พากันกินอยู่นี่ เบิ่งมันบ่พากันกินอยู่นี่ สร้างมันเคยกินอ้อยพ่อเนี่ย
วันช้างไทยบรรยากาศวันช้างไทยวันนี้เข้าเวรด้วยนะคะมื้อนี้เข้าเวรนำ วันนี้เข้าเวรด้วย
มึงเอาอ้อยมานั่นน่ะเนี่ย
มันต้องหากินกันดีกว่า
อ้อยซ้ำนี่ ลูกชุบอะซ้ำนี่ก้อนนึง
แน่ อ้อย
ตัดเอา บ่500นะ
มีแต่รับจังซี่บ่ได้สิกายตัวไป
นั่นแน่ลำเนี่ยมากลำลำเห็นบ่
สวัสดีนะครับสวัสดีวันนี้ชายเลิฟนะคะมา
แต่ว่าแบ่งกันกับลูก ให้ตัวหน่อยนำ
วันช้างไทยนะคะมาวันช้างไทย อันนี้พี่ขวัญเมืองนะคะพี่ขวัญเมืองกับชายเลิฟ พี่ขวัญเมืองกับชายเลิฟ พี่ขวัญเมืองนี่เป็นพี่ชายของเลิฟนะคะเป็นพี่ชายพ่อเดียวกันแต่คนละแม่นะคะพ่อเดียวกันแต่คนละแม่นะคะ
นั่นเอามันกินหน่อยในแปด
ผู้พ่อเพิ่นมักเพิ่นก็เลยให้มูลมานะคะทางนั้นพ่อมักน้อยเพิ่นเลยบ่ได้มูลมา
ว้ายมันไม่ได้ตรงนั้น
โอ้ย
พี่พายเขากดเล่นนะ
ไปแล้วไปแล้ว
เห็นบ่นั่นมันมักจะลำมันใหญ่ๆสิแล้วทองคำ
โอ้มีอีกบ่
ว้ายเขากดอันนี้เล่นนะ ว้าย
มาเบิ่งก่อนว่าเป็นจังไหน
วะเดี๋ยวจบแต่ตามแต่ว่ามันจะดำมันน้อยมันน้อยกันนี่
สงสัยมันไปทุกสงสัยมันลามตากแดดไปหลายคนถึงมันเลยขึ้นเร็ว
มันเหี่ยว
ไอ้เจ้าว่าเบิ่งดีเด้สร้างเผยมันคือเด้คนตากแดดเด้
โอ้มึงลามไปพุ่นเนี่ยเนาะ
สร้างเผยมันคันยืนน้ำผมเผยมันพุ่นหัวเลยสร้าง
พุ่นหัวแห้งเนี่ยเนาะ
บ่เคยอดยาบ่เคยตากแดด
โอ้พี่กับน้องก็ถามกัน พี่น้องคู่นี้ก็ถามกันพี่กับน้อง พ่อเดียวกันแต่ว่าคนละแม่ พี่กับน้องนะคะ อันพี่ชายเพิ่นได้ง่าแต่ว่าชายเลิฟเพิ่นได้ขาเง่ามา <laughs> บ้านเมืองเขาเอามูลพอมาแต่ของว่าเอามูลพอ
ชาติมาจะได้ชาติอยู่ ชาติอาโดอยู่ที่เดียวอย่าง
โอ้นะโมตัสสะคืออยู่ไกลแต่ว่านะโมตัสสะ <laughs> อันนี้สองสาวเรา คุณยายทองคำกับคุณพี่คำดาว
ค่าน้ำมันไปกลับเนาะ
มันต่างกันเพราะไง รถเจ้าของก็ซื้อโลรถเจ้าของมันเกเขาก็สามารถซื้อบันไดขับพอ ความเป็นมันรถเจ้า
อะไรนี่
ครับผม
แล้วก็อมนะอย่าอมนะ
ตัวนั้นหกกินเดือนนั้นหกกินเดือน
เออกินโหลด
บ้านก็เอา
แล้วงานนี้แหละจังสิไปตัด ไป สิไปตัดหญ้าสิไปตัดหญ้าตัด ไปแบกอ้อยก่อน รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ นี่ ของแสบของแสบของแสบ ฝนตก ล่างให้เมื่อคืนนี่ พอดีเลย นี่ โต๊ะจีน วันช้างไทยเรานะคะก็มีเด็กๆรอมาป้อนอาหารด้วย ไปแบกอ้อยก่อนไปแบกอ้อยก่อน โอ้ยไปหอบอ้อยมาเศร้าแหบๆเลย เห็นบ่นี่
เลยล่ามตั้งแบบ พิธีพิธันกับเขาได้อยู่
นายใส่ยังไหม ถ้ามันถ้าใส่ยังไม่มีชุดมาให้หรอ ถ้าไม่ใส่ก็อยู่ต้องใส่แล้ว ดีแล้วมันได้เงินใช้แล้วใส่วันเราได้งานติด ได้งานติดกันรายงานแล้ว แล้วงานเอาตามไปกินแล้วก็ไปลามนอนพักเลย
ลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องพลายเลิฟด้วยนะคะเขามาแล้วก็ได้
ก็เดี๋ยวเบ็ดตำรองมานำ
เว้าบ่ม่วนบ่ นะโมตัสสะ ขายอ้อยขายกล้วยก็บ่เบิด <laughs> กล้วยแม่ขายแล้วขายอีกแม่20 หวีแม่ขายสองมือก็บ่เบิด ก็เลยโอ้ยอยากหมดเลยน่ะให้กินเลยตัว
บ่เห็นบ่คนใส่เสื้อยังอยู่
ให้พ่อให้ไปแล้วว่าดอย
มันเอาขึ้น ให้เอาขึ้นเอาขึ้นเจ๊
ก็มาครับจะแจก
แจกพี่เจ๊
ไอ้ชั่ว
ใส่นั่นก็ใส่เสียของโครงการไปแห้งแล้วตัว
ไปกันรอแล้ว
เออกินได้
เอามาให้ก็บ่เห็นกิน
แล้วมา
เจ้าก็เปิดไว้ฝากไว้ตั้งไว้นั่นละ
ไปทำความสะอาดแล้ว ทำความสะอาดแล้วไปหา ที่แล้วก็กลับไปเลย
อ้าว อันนี้ทีมงานขนแขกนะคะนี่ทีมงานขนแขกได้นี่ ทีมงานขนแขกนะคะเนี่ย พี่ love ก็เริ่มมาหัดนะคะ มาฝึกแล้ว ต่อไปก็นะโมตัสสะ
นี่แล้วรถขึ้นเตียงก็ดีแล้ว ลาทำมามาจากทำมา ไม่รู้ว่า ไอ้คุณเวลาแต่เต่าเลยเนาะ
พี่ขวัญเมืองรู้นิ่งมากพี่ขวัญเมือง
ขี่จักรยานลงจากคุณมาเลย
พี่ love พี่ love พี่ love ถึกเบียดพี่ love ถึกเบียดนะคะ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับชาย love ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ